ลับเข้าอยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับช่วงของ b u สแล t r ถบรร y ุกไบเนนั่นเองนะฮะก็สำหรับช่วง b u ส t r ะรถบรร y ุกไบเนะครับเราจะพาผู้ชมนะไปทราบถึงรายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับวงการขนส่งรถบรรทุกนะนั่นเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นอะไรอะไรนะฮะเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับระบบติดตามติดตามครับผมหรือไม่ก็ระบบ ชุด NGV ต่างๆ oh นั่นเองนะครับครอบคลุมนะฮะที่มันเกี่ยวกับแล้วก็เอื้อประโยชน์ให้กับผู้ประกอบการได้ด้วยนั่นเองอและสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะแพรก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆจากบริษัทอีโคโนวิชจำกัดมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะคะซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือ e ok อีโคโนคิดเป็นอุปรกรณ์นะคะที่ใช้ภายนอกเครื่องยนต์เพื่อว่าแก้ปัญหาอย่างชาญฉลาดเขาบอกอย่างนี้ถูกพัฒนานแล้วก็ถูกจดสิทธิบัตรนะคะเป็นของชาวฝรั่งเศส oh ด้วย นอกจากนี้นะคะก็คือเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่ช่วยลดการสิ้นเปลืองน้ํามันมแล้วก็ลดเกี่ยวกับเรื่องลดลดเกี่ยวกับการปล่อยมลภาวะเป็นพิษาเป็นยังไงล่ะครอบคลุมมากๆเลยนะคะแล้วก็คือมีบทบาทในการประหยัดในด้านของตังในกระเป๋าของผู้ประกอบการนะคะเพราะว่าจะต้องช่วยลดต้นทุนทั้งเรื่องของค่าน้ํามันเอยแล้วก็ในส่วนของการซ่อมบํารุงก็อาจจะไม่ต้องซ่อมบารุงบ่อยนักเพราะว่า ตรงนี้เนี่ยนอกจากจะประหยัดน้ำมันแล้วก็ยังมีการเหมือนกับว่าเผาผลาญพลังงานเนี่ยอย่างแบบว่าสะอาดหมดสดด้วย oh. แล้วก็นะคะเป็นเครื่องมือที่ช่วยเหมือนกับว่ายังมีช่วยแบบดูดอากาศ มีดูดอากาศนะคะแล้วก็ทําให้โมเลกุลของน้ามันเนี่ยเรียงตัวสละสลวยวิบวับวิบวับวิบวับเป็นไงแพ้พูดดูแบบอาจไม่ค่อยน่าเชื่อถือไงนี่ใช่ไหมครับอีโคโนคิดจากบริษัทอีโคโนวิทนะคะจะมีการเหมือนกับว่าดูดอากาศแล้วก็ทําให้การเรียงตัวของโมเลกุลเนี่ยเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นเพื่อสะดวกในการที่จะเหมือนกับ สะอาดนั่นแหละในในการกรองน้ํามันมหรือว่าในการเผาผ่านพลังงานใน,ในแต่ในแต่ละครั้งนะคะแต่ยังไงก็ตามแพร่พูดอาจจะดูแบบว่าเอ้ยมันจริงเบ้าวา้าอ,อ,อะไรอย่างงี้เออจริงไม่จริงไม่จริงอะไรยังไงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแพร่ก็จะพาไปพูดคุยกับคุณดํารงวิจ,จันทร์วรานน์นะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทอีโคโนวิจจำกัดก็ไปฟังกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและในตอนนี้นะคะเรียกได้ว่าในการขนส่งบ้านเราค่ะปัจจัยของในเรื่องของน้ํามันนะคะเป็นส่วนสําคัญเลยค่ะเพราะว่าเป็นปัจจัยหลักนะคะที่ทําให้เงินในกระเป๋าเนี่ยค่อนข้างที่จะหดหายลงไปเยอะพอสมควรค่ะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ค่ะแครก็มาอยู่กับพี่ดํารงวิทย์ค่ะจันทนาอาราโนนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะพี่มิคะวันนี้มีอะไรมานําเสนอคุณผู้ชมบ้างเกี่ยวกับในเรื่องของนองวัตรกรรมในการประหยัดน้ํามันอ๋อครับเป็นอุปกรณ์ชุดประหยัดน้ํามันครับแบรนด์อีโคโนคิดนำเข้าจากฝรั่งเศสครับอืมซึ่งจะเป็นอุปกรณ์ที่ติดเสริมเข้าไปในห้องเครื่องยนต์ค,ค,ครับค่ะก็คือเป็นตัวนี้เลยใช่ครับอ่าเป็นตัวนี้เลยนะคะค,คุณผู้ชมอ,อ่าอธิบายหน่อยว่ามีไว้ทำอะไรเอ่ยตัวนี้อ๋อครับชุดชุดจริงๆแล้วของอีโคโนคิดเลยก็จะเป็นชุดแพคเกจมาสำเร็จรูปเป็นแบบนี้นะครับค่ะ ก็ค <f az idos> ือภายในเซตเนี right. <URE> ่ยก็จะมีตัวถังถังบับเบิลนะครับคือสำหรับใส่น้ำกันนะครับแล้วก็นครแล้วก็คือตัว r e a c t เตอร์นะครับแล้วก็ตัวตัวที่เขาเรียกวด้ดิสเซอร์ครับใส่สำหรับต่อทางท่อท่อไอเดียครับก็คืออุปกรณ์ก็มีตามนี้ครับก็คือจะหลักการก็คือจะต่อจากถังบับเบิลสายยางนะครับต่อเข้าทางตัวเรเดกเตอร์ แล้วก็ต่อจากเรเดียเตอร์เนี่ยเข้าตัวดีซูเซอร์ครับก็คือตัวนี้ก็จะใส่ไว้ในห้องเครื่อง,องยนต์นะครับตัวนี้จะผูกไว้กับท่อไอเสียครับผมส่วนตัวนี้ถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยจะาจาะแล้วเสียบไว้ในท่อดูดอากาศครับท่อไอดีเข้านะครับส่วนถ้าเป็นเครื่องมินซินเนี่ยเราจะใช้ตัวนี้ขนาดนี้กว่าจะจาอหลังเป็นท่อที่เป็นท่อไอระเหยย้อนกลับครับผม แล้วหลักการทํางานเป็นยังไงบ้างคะครับหลักการทํางานเนี่ยก็คือว่าเราจะใช้ถังนี้ก็คือจะใส่น้ําใส่น้ํากันนะครับก็คือพอเครื่องยนต์สตาร์ทปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีแรงดูดภายในห้องเครื่องยนต์ซึ่งจะดูดอากาศทําให้อันนี้เขาจะดีไซน์มาเพื่อให้อากาศผ่านน้าซึ่งจะมีลมชื้นเข้าไปผ่านเข้าไปผ่านจากเอาลมชื้นก็จะผ่านจากตัวนี้เข้าไปตัวที่เรเดคเตอร์ซึ่งเรเดคเตอร์เนี่ยจะเป็นตัวที่ ใช้ความร้อนจากเทอาไอเสียนะครับเปลี่ยนจากลมชื้นเนี่ยกลายเป็นก๊าซที่แตกตัวเป็นบรรจุซึ่งหลังจากผ่านตัวนี้ปุ๊บก็จะถูกส่งทางเข้าไปทางห้อง,ห,องห้องเครื่องยนต์ซึ่งซึ่งก๊าซตัวนี้นะครับก็คือว่าจะทําให้การเรียงตัวโมเลกุลของน้ํามันเนี่ยเป็นระเบียบขึ้นซึ่งการทําให้เป็นระเบียบก็จะทําให้พื้นที่ผิวสัมผัสข,ของออกซิเจนมากขึ้น เมื่อการที่ออกซิเจนกับตัวโมเลกุลของน้ำมันจับตัวกันได้ง่ายขึ้นการเผาไหม้ก็จะสมบูรณ์ขึ้นครับผมเพราะฉะนั้นถ้าการเผาไหม้สมบูรณ์ขึ้นก็จะมีเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยครับก็คือพอสมบูรณ์ขึ้นเนี่ยก็คือสิ่งที่จะได้ที่เห็นชัดเจนก็คือเครื่องจะแรงขึ้นนะครับอย่างที่2ก็คือการช่วยประหยัดน้ํามันอย่างที่3ามก็คือความเครื่องยนต์จะสะอาดขึ้นแล้วก็สิ่งที่4ก็คือ วลพิทน้อยลงครับเพราะว่าอันนี้ได้ทำการทดสอบแล้วแล้ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมคนไหนคนทางบ้านสนใจอยากจะแบบว่าเอยอาจจะอยากมีการจับจองอะไรอย่างนี้จะติดต่อได้ทางไหนบ้างคะพิวิทย์อ๋อก็คือทางเบอร์โทรศัพท์ครับก็คือเบอร์นะครับ0813778899ครับหรือทางอีเมลนะทางเว็บไซต์นะครับ ecoonkit.fr ครับโทรไว้ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมดีๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการประหยัดน้ํามันนะคะซึ่งวันนี้ค่ะแพรก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ดํารงวิทมากๆค่ะที่มาให้ข้อ,ขอมูลนะคะแล้วก็นําเสนอผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ,ะเป็นยังไงบ้างคะครับผมก็นอกจากจะอย่างที่ได้ ชมไปแล้วนะคะข้อดีของอีโคโนคิกก็ยังมีอีกมากมายทางเรื่องของลดมลภาวะเป็นพิษกับสิ่งแวดล้อมนะคะลดอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันกว่า30%แล้วก็ใช้ได้กับเครื่องยนต์ทั้งก็ทั้งดีเซลแล้วก็เบนซินด้วยแล้วก็ที่สำคัญเลยคือยืดอายุการยืดยืดอายุการใช้งานขอเครื่องยนต์ถูกต้องนะคะแล้วก็แประหยัดเงินด้วยนะครับผมกับผู้ชมนะฮะก็สามารถที่ เสียงหายขอน้องแพรผู้ตอค่ะคุณผู้ชมนะคะก็สามารถที่จะถ้าสนใจก็สามารถที่จะติดต่อไปนะคะทางบริษัทอีโคโนวิชจำกัดนั่นเองค่ะอย่าลืมนะคะอีโคโนคิดจากอีโคโนวิชจำกัดนั่นเองสำหรับคุณผู้ชมนะคะอย่าเพิ่งลุกหนีไปไหนเพราะว่าท้ายรายการของเรามีการให้ร่วมสนุกกับคุณผู้ชมด้วยค่ะคำถามท้ายรายการนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มต่อเลยนะฮะกับผลิตภัณฑ์ อีกหนึ่งอย่างนะคะอีกหสิ่งหนึ่งอย่างที่น่าสนใจนะคะในสัปดาห์นี้ก็มาจากบริษัทดํารงศิลนพาร์ิซิเซนเตอร์นอกจากจะมีเบาะสวยๆแบบนี้แล้วนะคะก็ยังมีเบาะรุ่นใหม่เรียกว่ารุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะที่เข้ามาโชว์ในงาน Bu ส and Truck 12เป็นไงล่ะเพราะว่าในในตอนนี้เนี่ยเบาะก็เรียกได้ว่าดํารงศิล์นก็เขาเรียกว่าเป็นเบาะที่มีคุณภาพมากนะครับเพราะว่าเป็นเบาะที่ คุณผู้ชมหรือว่าผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยเขาเลือกใช้เพราะว่าเป็นบอร V.I.P. สะดวกสบายมากสําหรับอาฟังก์ชั่นเสริมในงานบัสเซนทรัคที่เขาเปิดนะครเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ด้วยเห็นบอกว่ามีลูกเล่นเพิ่มเติมนะคะในส่วนของจอทีวีที่สามารถสร้างความบันเทิงให้คุณผู้ชมได้อย่างครบครันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ยังมีแบบว่ามีเบาะนวดไฟฟ้าอาจแบบว่าเดินทางมาไกลๆปวดเมื่อยตามร่างกายอะไรอย่างนี้ก็ไม่ต้องไป อาบน้าที่ไหนลงอ่างที่ไหนก็สามารถเดินมานั่งนี้แล้วก็แบบว่านวดให้แบบว่าผ่อนคลายสบายอารมณ์ได้ระหว่างการเดินทางนั่นเองค่ะแล้วก็ที่สําคัญหรูหราดูดีมีสไตล์ครับผมเป็นยังไงคะและนอกจากนี้นะคะทางดํารงศิลป์พาซิเซนเตอร์เนี่ยยังมีอะไรที่จะมานําเสนอคุณผู้ชมอีกนะคะก็ไปสัมภาษณ์ค่ะคุณเกียรติศักดิ์ภูอัครนันท์ผู้จัดการบริษัท ดำรงศิลป์ซีเซ็นเตอร์กันค่ะต้องบอกว่าที่งานบัสแอนทรักใน2ปีนี้นะคะมีสินค้าครบคันจริงๆค่ะสําหรับใครที่อยากดูเกี่ยวกับเบาะของรถบัสนะคะต้องมาที่บูตดีเลยค่ะดํารงศิลป์กรุ๊ปค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแนะนานตัวหน่อยค่ะเอ่อผมเกียรติศักดิ์ภูอครนันครับดารงศิลป์กรุ๊ปครับสําหรับดํารงศิลป์กรุ๊ปเห็นบอกว่ามีเรื่องเกี่ยวกับเบาะรถบัสครัทนี้เป็นยังไงบ้างคะแต่ละอันก็ วันนี้เราเอารุ่นใหม่ๆม,มาโชว์ค่อนข้างครบนะฮะแล้วก็นวตัตกรรมใหม่ๆที่เอามาใส่ไว้กับภายในเบาะรถทัวร์ฮะเดี๋ยวมาที่ตัวสีน้ำตาลมากดูไฮโซมากเลยตัวนี้เป็นยังไงคะตัวนี้เนี่ยก็ด้วยดีไซน์ของมันเนี่ยค่อนข้างเป็นลักชวรี่นะฮะ,ฮะก็มีระบบจุนวัตไฟฟ้าทุกอย่างเป็นไฟฟ้าหมดเลย <ฮะ S 1> ที่พิงที่พิงเอนนอนไฟฟ้ารองน่องไฟฟ้า นะฮะแล้วก็มีไฟเบอร์ครอบเพื่อจะให้เหมือนกับบางทีเรานั่งรถโดยสารประจำทางเนี่ยผู้โดยสารนั่งติดกันแล้วไม่รู้จักกันเนี่ยก็มีพื้นที่กัน้นกั้นให้เขานะฮะเพราะว่าพธธื้นที่พวกนี้ต้องการความเป็นส่วนตัวจ้ดูน่าสุขสบายมากเลยเอนนอนอะไรมีนงมีนวดอไนนี้เนาะน่าสนุกเดี๋ยวเราไปด้านหลังกันบ้างค่ะด้านหน้านครบแล้วค่ะพี่คะด้นานหลังตรงนี้สีม่วงนี้เป็นยังไงคะบอเอ่อ เบาะตัวนี้นะฮะจะเน้นเน้นสำหรับรถโดยสารท่องเที่ยวนะฮะเรียกว่ารถท่องเที่ยวเพราะว่าด้วยจำนวนที่นั่งนะฮะลักษณะาการวางเบาะจะเป็น2กับ2อทาาเดินอยู่ตรงกลางด้วยสีสันด้วยรูปล่างหน้าตานะฮะก็จะเหมาะไปกับสำหรับทางรถนํำเที่ยวมากกว่าใช่ใชฮะฮแล้วก็มีรองน่องมีเท้าแขน มีหัวหมอนที่ปรับระดับขึ้นลงได้เพื่อรองรับสรีรละนะฮะคือยังยังเน้นเรื่องความสะดสบายของผู้นั่งด้วยตรงนี้ครับมีมีมีเข็มขัดนิรภัยเพราะว่าออตอนนี้เนี่ยทางทางกทรสวงทางกรมขนส่งเนี่ยเขาเริ่มจะกำลังจะออกนโยบายพวกนี้มาก็ควรเราควรจะมีเข็มขัดด้วย ก็เรียกได้ว่าครบเลยทีเดียวหลายประเภทหลายบอท่ทนี้ว่าถ้าอยากจะไปดูที่สำนักง,งานที่โชว์รูมไปได้ที่ไหนบ้างคะโรงงานของเราตั้งอยู่ที่บ้านโปง่งใช่ราชบุรีนะฮะเออบอร์ตด 32, 3, ิดต่อโทร032 293 106-7ครับวันนี้ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะสนับ,บดำรงสิลป์ค่ะขอบคุณค,ค่ะ เป็นยังไงล่ะคะอื้งทึงเสียวไปเลยกับบอรรุ่นใหม่จากดำรงสินภพาซิเซนเตอร์ของเราก็ต้องบอกนะฮะเรื่องของความสรุปกระบายก็ต้องยกให้ของดำรงสินภพาซิเซนเตอร์ <Center S 2> อยู่แล้วนะครับสำหรับก็ต้องขอขอบคุณนะครับค,คุณเกยียรติศักดิ์ภูอัครนั้นด้วยที่ให้เกยียรติให้สัมภาษณ์ของเราแล้วก็อธิบายเรื่องของ p โปรดัก ในความน่าสนใจต่างๆนั่นเองนะฮะอืและสําหรับในวันนี้ทั้งสี่ช่วงของเราค่ะต้องบอกว่าอยากจะเอามือทับอ,อกแล้วตกใจคุณพระคุณเจ้าช่วยควยทอดน,นี่หรือเมืองพุทธนะคะมากๆเลยเพราะว่าวันนี้ค่ะเราได้อะไรไปค่อนข้างเยอะนะคะเริ่มจากในช่วงของดับเครื่องชมค่ะ ก็พาไปชมรถลโม o ลัส์จาก<ม> Carry Boy Marketing ชอบมากเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะฮะใช่แล้วค่ะและนอกจากนั้นก็ยังมีการเปิดตัวก้านกล้วยเต็มเหนี่ยวจากบริษ,ษัทสาม,มิตกรีน e าวเวอรในช่วงเกาะติดพานิดน้อยอก็ต้องบอกว่าในรถกระบะเนี่ยก้านกล้วยเต็มเหนียวเนี่ยใ,ใ,นในสิ่งที่นําเสนอของเขาก็คือว่าในเรื่องของต่างที่เพิ่มขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นกระบะ ช่ียาเพิ่มขึ้นสาเแล้วก็ในเรื่องของถังถังก๊สนะฮะเพิ่มขึ้นมาอีกถังเป็น4ถังนั่นเองคือ1 2 3 4งสถัง1นสอถั่นังเองผู้ชมนะฮะค่และนอกจากนี้ก็ยังมีการเหมือนกับว่ารับช่วงต่อจากสัปดาห์ที่แล้วในช่วงของจอดคุยนะคะกับการประชุมสามัญประจําปีของสมาคม ผู้ประกอบการขนส่งของแห่งประเทศไทยนั่นเองแล้วก็ด่ขาดไม่ได้คือในช่วงของ Bus ส and Truck ไบยอไกนะคะก็พาไปชมเทคนโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆนะคะจากบริษัทอ c โ n o นวิชจำกัดแล้วก็ดำรงสินพาซีเซ็นเตอร์นั่นเองค่ะโอ้โหนะฮะก็ต้องบอกคุณชมวันนี้นึงนะครับผมก็ในเรื่องต่างเพราะว่าเราก็สัญญ,ญากับคุณผู้ชมไว้แล้วว่าจะนำเสนอสิ่ง,งต่างที่มีความรู้ในแวดวงแวดวงขนส่งบางเรานั่นเองนะฮะใช่แล้วค่ะ และยังไงนะคะสำหรับในสัปดาห์นี้ก็ต้องขอขอบคุณค่ะอุปกรณ์ประกอบฉากดีๆนะคะจาก,ก THD ยางดีโดนใจใช้แล้วรวยแล้วก็นี่เลยอนั่งสบายๆนะครับจาก d r s หรือว่าดำรงศินพาสิสเซ็นเตอร์นั่นเองนะฮะแล้วก็ฝากไว้นิึงนะคะกับกิจกรรมดีๆไปเที่ยวเกาหลีกับยาง t H d ยางดีโดนใจใช้แล้วรวยผ่าน3ช่องทางก็คือ โอนการ์ดเว็บนะคะโอนเงินสดนะคะชำระผ่านบัตรเครดิตแล้วก็ชำระเงินผ่านทางเว็บไซต์นั่นเองค่ะสำหรับกติกาการร่วมสนุกนะคะถ้าอยากรู้แล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ thd autopart บริษัทผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายยางสำหรับรถบรรทุกเช่นอย่าง 10.00R20 ทั r 22.5 2 9 5, 5, 80, 5ย0 r 22.5ยางตันรถโฟล์คลิฟท์เช่นยาง8.25อย่าถึง8 5 5 1 5 7.0ถึง12รถตักขนาดใหญ่ได้แก่อย่าง20.5ถึง25 23.5ถึง25เป็นต้นและกระทะล้อรวมถึงอะไหล่รถบรรทุกอีกหลากหลายชนิดปัจจุบันบริษัทเป็นผู้แทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของสินค้าหลากหลายยี่ห้อได้แก่อย่างรถบรรทุกซ u เปอร์ฮอกพรามเวลย่างตันสำหรับรถโฟล์คลิฟต์ยี่ห้อ x m i กไมลกระทะล้อรถบรรทุกยี่ห้อท็อปยู กติกาของเราง่ายมากค่ะทุกยอดการชำระเงิน1 0,000บาทรับคูปอง1ใบลุ้นโชคผ่านช่องทางการชำระเงิน3ช่องทางคือโอนการ์ดเว็บ 1. โอนชำระผ่านการโอนเงินสด 2. การ์ดชำระผ่านบัตรเครดิต 3. เว็บชำระผ่านทางเว็บไซต์แต่ละช่องทางจะจับรางวัลเพียง1รางวัลรางวัลละ2ที่นั่งมูลค่ารางวัลละ8 0,000บาทรวมมูลค่า2 4 0 0 0 0บาท จับฉลากวันพฤหัสบดีที่17มกราคม2556ในรายการ Bus and t r u c k ีว PSI ช่อง65เวลา3ทุ่มตรงโปรโมชั่นนี้เริ่มตั้งแต่วันที่1ตุลาคม2555ถึง31ธันวาคม2555เท่านั้นนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่026-275-275 ก็อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมสําหรับกิจกรรมทัวร์เกาหลีแบบนี้นะคะก็อย่าลืมร่วมสนุกกันเข้ามาเยอะๆนะคะเพราะว่าเวลาในการจับรางวัลเนี่ยใกล้เข้ามาแล้วนะคะนั่นก็คือวันที่17เมกราคม2556นี้นั่นเองโอ้โหนะฮะก็ต้องบอกคุณผู้ชมวันนี้นึงนะครับผมเราก็ดําเนินกันมาถึงช่วงเวลาสุดท้ายของรายการแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นจะต้องมีท่าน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 ท่นท,น,ท,น,ทน,นะฮะ ก็สำหรับคำถามของเรานะครับผมที่คุณผู้ชมจะต้องร่วมสนุกกับทางรายการบัสแอนทับครีวีนั่น,น,นเองคือรถกระบะเพื่อการพาณิตรุ่นใหม่จากบริษัทสามิรกรีนพาวเวอร์มีถังแก๊สซ n g ทั้งหมดกี่ถังนั่นเองนะฮะขออีกทีนึงแล้วกันะะนะครับผมย้ำนะฮะร,รถกระบะเพื่อการพาณิตรุ่นใหม่จากบริษัทสามิรกรีนพาวเวอร์มีถังแก๊ส c N G ทั้งหมดกี่ถังกี่ถังอังอังอันนี้ต้องให้คุณผู้ชมร่วมสนุกกับทางรายการนะฮะต้องบอกอีกหนึง่งการควยเต็มเหนียวนั่นเองแน่นอนที่สุดว่าการควยเต็มเหนียวมีทั้งหมดกี่ถังที่เพิ่ม,มเข้ามานั่นเองนะสําหรับใครที่อยากจะตอบคําถามทำยังไงคะพี่หมอคะก็สามารถส่งมาได้นะครับทาง s m s 4 6 4 2 1 0 4นั่นเองนะครับค่ะแล้วก็อย่าลืมส่งเข้ามาตอบคำถามกันเยอะๆเพราะว่าเรามีของสมนาคุณเป็นรางวัลให้ด้วยนะะค่ะ ก็เหมือนเช่นเคยนะครับผมก็สามารถพบกับเรา2คนได้ใหม่นะครับทุกๆวันพฤหัสบดี3ทุ่มถึง4ทุ่มทางแอดิไซชั่นแนลพีเช่อง65ในั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีค่ะ